ไป
ได้ มา หมุน วางยกและลงและหมุนและขึ้น
คึง
เออมันต้องหู
เหรอ คุยภาษาทิพย์
เต้า เธอโยนไปเร็วๆ มันกินมันกิน
มีใครเล่นด้วยไหมโปรเซียนเล่นแน่
เล่นด้วยแน่นอน
ไป
สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาอัดเพลง โรงเรียนอลวนชมรมอลเวงนะฮะ
เขาฟังค่ะ
Choreograph นะฮะ
Choreograph แล้วก็ ทีมบท
ครับ
ใช้ชีวิตวนเวียนซ้ำๆเดิม
ดีเน้นซ้ำๆเดิมเดิม
น่าเบื่อ
เติม ไม่มีอะไรเพิ่มเติม ไปเลย
ไม่มีอะไรเพิ่มเติม น่าเบื่อโอ้ยให้ตาย
รอชีวิต yes
วิตสั้น
ชีวิตได้เริ่มใหม่
ได้เริ่มใหม่ใหม่สั้นบ้าไม่
ไม่
ไม่อีกครั้งคงมี
สักวัน yes ฉันได้เปิดตา
เดี๋ยวเราจะไปดู Gotji กันนะคะ
หวังว่าสักวันอาจจะมีใครที่เข้ามาทำอาจเป็นไปตามคำทำนาย
หนึ่งเรารู้สึกมันเร่งจังหวะแบบว่า
ที่เขาบอกคงจริงใช่ไหม
ขอเต็มๆไปเลย อาจเป็นไปตามคำทำนายแบบย้ายไปเลยดังไปเลยดีกว่าเพราะมันส่งเข้า ใช่
และในวันนี้ เรื่องงานอย่างนี้เราคงจะได้สมใจ ชีวิตที่เริ่มต้นใหม่ คงมีใครมาคอยฉันสักที สวัสดีครับวันนี้นะครับถ่าย หนังวันแรกนะครับ นัด on lo 11 โมง ตอนนี้ได้ถ่ายซีนแรก 6 โมงครึ่ง
สุดยอดเลย
เบรกแตกแบบไม่หวั่นไม่ไหวนะครับ แต่ว่าเราก็จะทำไม
เราก็จะ ประท้วงค่ะที่กูมาร้องแต่ 11 โมงอีควาย
กูบอกแล้วนะว่ามึงยังไม่ต้องมา
เกลียดชัง มีผู้คนไม่มีผู้คนจดจำใช่พอจดจำก็ขอจดจำ
ใช่
เป็นยังไงบ้างเลยครับ เบรกแตกไป 4 ชั่วโมง
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ลงโทษ
ลงโทษ
ทีละคน แล้วก็ พูดความจริง
พูดความจริง
ให้ชุดเริ่ม
เฮ้ย ต้นใจนายทำอะไรของนายเก็บไปเดี๋ยวนี้เลย
มันอยู่ในมือฉันตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ของใครเนี่ย
ชุนพูดอะไรก็ได้ ความจริง
และลายพฤติกรรม มันมีตัวที่ยาวกว่านี้นะ มันมีตัวที่ยาวกว่านี้เยอะเลยนะ
แย่
ตอนที่เห็นมีตัวที่ยาวกว่านี้
เธอก็ส่ง ให้กับตรงนี้เลยนะ
เมื่อกี้มันดูไม่น่ากลัวขนาด
ที่ในนี้เยอะมากนะบอกเลย
ระวังน้อง
ลองเอามือทำ
ไส้เดือนเข้าไป
ไอ้เต้าไส้เดือน
เดี๋ยวนะครับ
ผมมีสองกล้อง
ทีนี้ก็ห้ามกลืนน้ำลายเยอะ
เอ้า อร่อยอ่ะ
แป๊บนึงนะ
อร่อยอ่ะ
แต่ต้องเติมข้างล่างว่ะ ข้างล่างตรงที่มันไหลลงมา น่าจะต้องถึงประมาณตรงนี้เลยอ่ะ
งั้น
ขอน้ำเชื่อมเลยค่ะ
กดแค่ให้มันโดนข้างหน้าประมาณตรงเนี้ย ข้างหน้าไม่ต้อง
กดไปแล้ว
ค่อยๆค่อย
เตรียมพรมลำหน้าเลยนะ
ๆขึ้นมาค่อยๆขึ้น อันเนี้ยเลิศเลิศเลิศ
เป็นเดือนเลย
ระวังข้างล่าง ลองสะบัดนิดนึงสะบัดหน้านิดนึงเนี่ย โอเคเรียบร้อยมันก็จะหกน้อยลงแล้ว
อันนี้รับบทอะไรนะครับ
ศพของเรื่องนะ ศพของ
เป็น Easter egg
เป็น Easter egg เป็นศพ อุ้ยสวยแล้ว
สวยละ
ศพสวย
ได้อยู่
ฉันเป็นแบบเจ้าหญิงนิทราเขามาจุ่ม
แต่เขาไม่ได้จุ่มด้วยปากนะ
จุ่มด้วยตีน
อุ้ย
ไม่ไหวเลย
เอาเขายอม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่งานเลี้ยงฉลอง หมู่บ้านนะคะ ที่ตำบลตะพง
ครับเนื่องจาก หนังพี่ Osann เป็นหนัง musical นะครับเราก็เลยมีการซ้อมเต้นกันเกิดขึ้นนะครับ
เงยหน้ากูหน้ามืด
โอเค play เลยไหม and play
อยากเป็นดาราหนูจะไปโรงเรียนแล้วคุณครูจะให้หนูเล่นละครด้วย แม่พูดสิ แม่ไม่ว่างอ่ะแม่ไม่คุยด้วย เขาบอกว่าไม่พูดดีกว่าใช่ไหมลูกมาพูดดีกว่า
ครับนี่ก็คือผมจริงๆแล้วก็คือเป็น สีทอง
ไม่ใช่ผมค่ะคือดิฉันเป็นผู้หญิงก็ต้องใช้ดิฉันไม่ใช่ผม
แย่แล้ว
มันแบบ มันไม่เหมือนผีอะตอนเนี้ย
แย่แล้ว ครับเดี๋ยวก็จะรับบทเป็นผีแพนด้านะครับในซีนต่อไป ครับนี่ก็ finish look นะครับสำหรับ3ผี อุ้ย spoil ป่าวะมันก็ไม่ spoil
มันหน้าอย่างนี้ก็ไม่ใช่คนปกติหรอกเนาะนี่ว่า
นะครับเหมือนผีไหมครับ
ให้ไข้ขึ้นหัวโกนกันไปเลยทีเดียวเชียว
เราจะไปจ้างพวกผีมาให้หมด
แต่ละคนก็จะมี hidden เป็นอะไรนะ Easter egg ว่าตายยังไงนะครับเช่นคนนี้ ตายเพราะ
กินมังคุดเยอะ ตาลม
คนนี้ล่ะ
ตายเพราะ
คิดไม่ทันหรอก
คิดไม่ทัน
โอเคครับ
แล้วเธอตายเพราะอะไรล่ะ
ตายเพราะ พบว่า
หยิกกูทำไมก่อน
เห็นไหม
ทำไมเนี่ย
ในใจของเธอนั้นมีแต่เขา
ฉันคือ
ทุกคนโห่หมดเลยอะ
ใครไม่เงงกูเงงเงี้ย
มาดูกันว่าเป็นยังไง
คนที่หมุนไฟส้มจำเพลงได้ปะ
แต่ถ้าเกิดเดินเราเดินมันจะตกไหมอ่ะ
โอ้ยบอกกันอย่างนี้ว่ะ
สวยแล้วมึง สวยแล้วเมื่อกี้กำลังดี
ตอนนี้ทุกคนชวนจะเรียนจบแล้วครับ
หรือว่าเขาให้เอาไวรัสกับจมูก
นี่คือ
แตร นี่ไม่ใช่แตร นม
นี่ไม่ใช่นมแต่เป็นกระเจ้า
ต่ำ
นี่ไม่ใช่สัตว์
นี่ไม่ใช่สัตว์จะมาเยอะแล้วกัน
มันเล่นไปเยอะแล้วอ่ะ
นี่ไม่ใช่อะไรคะ
ใช่ทำไปเยอะแต่มันคือ อะไรอย่าง ไม่ครับผม
ซึ่งกูเล่นไปแล้ว ถ่าย vlog ร้อนกันเล่นไม่ได้
เล่นได้
ได้
นี่ไม่ใช่ vlog แต่เป็น นี่ไม่ใช่ไม่แต่เป็น
ไม่ใช่ดิวโดแต่เป็น
ซ้อมอยู่ ร้องไห้หมดแล้ว คุณชูนนะฮะ ยัง คนแรกเลยเมื่อกี้
ซ้อมไปร้องไห้ไป
เพลงมันดีมากจริงๆทุกคน เอา
โอ๊ยเหลือเฟสนึงนะคะอย่าลืม
เลยเฟสหนึ่ง
รีบร้องทำไมก่อน
ร้องไห้แล้วหนึ่ง
เดี๋ยวเรากระโดดเท้าพี่เบิร์ดเรากระโดดเท้า นี่อ่ะไม่แตก
โอ้ยพวกเราไม่ดีเห็นใช่ไหมว่าฉันทำจริงขนาดไหนขอคุณกลับบ้านได้ไหมคะ
โกรธยัง
พี่โอ๊ต
อ๋อมึงทำด้วยเหรอ
เอ้า มีแพนด้าคือว่าน่ารัก ผมนี่ชัก
ไม่เห็นได้แต่งเลยก็เป็นมีแพนด้าเหมือนกัน
ไหนคุณโป๊ยเซียนครับ
ทำไมตาดำฉันสวยจัง
เออทำไมวันนี้มันดูสวยกว่าทุกวันวะมันดูไม่เป็นผีเท่าไหร่ ชิบหายแล้ว
น่ากลัวมากครับ มันคืออะไรเหรอครับผม
มันคือฝนเลือดจำลองค่ะ นี่ที่ต้นใจทำอะไร
ถือว่า spoil ไหมเนี่ย
ไม่น่า spoil ป่ะเธอจะลงก่อนหนังหรือเปล่าล่ะ นี่คืออาหาร
อาหารของใคร
อาหารของเตยเตย ไหนมึงดูดน้ำแดงสิ
หายแล้วเหรอ
หมดซีนยังคะวันนี้ วายแต่มาให้กำลังใจเนาะซีนสุดท้าย
โดนแกง
<laughs> ต้องอยู่ นี่
สัมภาษณ์นี่ก็สัมภาษณ์
สัมภาษณ์เจ้าของ vlog หน่อยค่ะ
ครับผม
เป็นยังไงคะ แล้วฟังบีฟังบีนี่นะคะ บรรยากาศในกองของเรานะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 23:40 นนะคะ acting coach คะบีบยังไงคะเมื่อกี้ <laughs> พี่บีบยังไงพี่บอกหน่อย
ตกใจแต่ไม่พูด
เราต้องเก็บความรู้สึกไว้ข้างใน
รู้สึกไว้ข้างใน
1 2 3 action อันนี้คือกลัวผีเจอผีแล้วหรอ <laughs> อุ้ย เขาตบกันค่ะ
โอ้ยแย่แล้วช่วยด้วยโปรเซียน <laughs> เกิดอะไรขึ้นเหรอก็คือเราอะตายใช่ไหมแล้วเราออกจากโรงเรียนนี้ไม่ได้แล้วเราก็ต้องมาอยู่กับผีคนแรกก็คือคนนี้นะครับก็มาติดด้วยกันแล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่ชื่อมะพร้าว แล้วก็ เจอนู่นนี่นั่นมากมาย โดนขังอยู่ในห้อง
ต้นไทรเอง
ก็นี่ก็จะเป็นซีนที่ จะมาหลอกคนนะครับ
แล้วเป็นไงคะได้หลอกไหมคะ
กำลังจะครับผมเดี๋ยวต้นไทรเนี่ยจะ มี อภินิหารออกมา
อภินิหารคืออะไร spoil หน่อย
เราจะมีพลังพิเศษต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบิน ปล่อยลำแสงเลเซอร์
สลิง
สลิง
เราจะ
หนังแบบทุนเยอะแบบว่านี่เราจะห้อยคุณเห็นตรงนู้นหรือเปล่าเราจะมีหนึ่งซีนที่เราห้อยลงมา
ลอยลงมา ยังไง
กำลังรอถ่ายซีนนั้นอยู่
แบบเฟซอะเคยเห็นไหมแบบว่า
เราจะให้เห็นพี่ไต่เป็นสไปเดอร์แมนปะ
โอเคครับกลัวรอเลยเต้นนะครับ and action
กลิ่นเหมือนแบบ เวลาทำฟันอ่ะ
ตลกมากเลยนะ ถ้าคนฉีดอ่ะ ฉีดมาเงี้ยเปียก อันนั้นไม่มีใครเปียก เล่นดีมาก ทำไมเอ็กเตอร์ไม่เปียกเลย
อ้าวเปียกจริง
พุดแรงๆ ปึ๊ดเดียวดิปึ๊ดเดียวเออ
เข้าหน้ากูอ่ะ
นั่นแหละเหมือนขำมันขำแล้วขำออกมาเลย
ตอนแรกคิดก่อนคิดแบบได้ได้มาแล้วก็คงที่เป็นดาราค่อยๆตื่นเต้นนึกออกปะแล้วค่อย
นักร้องประดับวงการเล่นใหญ่มากนั้นอะนักร้องประดับวงการกูเล่นใหญ่แบบ
ค่อยๆใหญ่ให้เท่านั้นอะพอไปจนสุดแล้วค่อยใช่ เพราะว่าอันนั้นอะเราเปิดประตูซ้ายใช่ไหม
แต่อาจจะไม่ต้องถึงขั้นทำท่าเปิดอะไรแค่แบบมือไปก็
อย่าเร็วมากฉันก็เยอะดีและได้มีชื่อเสียง
ค่อย
กูเสียวเก้าอี้ ฉันกลั้น
กลั้น
มีซิงเกิลพวกเป็นของตัวเองคงได้ดีเป็นคีตกวี แต่งเนื้อร้องทำนองเสียงดนตรี อาจได้มีซิงเกิลเป็นของตัวเอง
ท่อนใครงง
เหนื่อยเลยเรา
ตอนแรกทุกคนจะใส่ผ้าขาวก่อนทั้งหมดใช่ไหมใช่
ดีนะ
ขอ
ว้าว
That's so
ระหว่างนี้เดี๋ยวอ่าน reset เนาะ
ไม่ได้แต่งหน้า
ไม่ได้แต่งหน้าสด
เข้าห้องน้ำมาล้างหน้าเสร็จก็เป็นอย่างนี้เลย
จริง
เมื่อเช้าแต่งมาแล้วเพิ่งไปล้างออกก็เป็นอย่างนี้
เลยเหรอ
มันใจหนูขี้เกียจแก้
เออเธอเป็นนักเรียน
ไม่ยอม
ขี้เกียจได้ยังไง
ยอมเข้าไปยอมเข้าไปยอมเข้าไป
มึงเป็นใคร
อะลองมา
วันนี้ เราจะทำให้มันจบ
หมดเวลา
ถ่ายซีรีส์15ที่
พวกเราจะอยู่กันอย่างหวาดกลัว พร้อมกันวอแหวนสไล
ออกกล้องครับวันสุดท้ายแล้วนะครับ
เพราะว่าหนังฉายพรุ่งนี้ค่ะ
ไม่มีอะไรเดือดไปกว่าแบบว่าเคยรู้สึกว่าการเขียน paper แบบคืนก่อนส่งมันเดือดแล้วใช่ไหม คนนี้ครับ ถ่ายหนังก่อนวันฉายพรุ่งนี้แล้วก็มีเพลง แล้วก็มีต่างๆ ขอสัมภาษณ์อย่างรวดเร็วครับ
ยังไงก็ไม่เสร็จครับ
เสร็จ
ยังไงมันก็ได้เท่าที่ได้
โอเค
มองอะไรครับมองอะไร
เราต้องใช้ อันนี้ยิงเข้าเปียโน
ยิงเข้าเปียโน
คิว
ก็อาจจะดี ใครอยากฟังเวอร์ชันเต็มนะครับก็ไปดูได้นะครับ ที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับตอนนี้บัตรเต็มแล้วนะครับกูก็ยังไม่ได้
กูเห็นนะ ร้องไห้
<laughs>